สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มาเด้อจ้า มาหาเก็บเห็ดหูหนูกับแม่ยายแอ๋วหัวเถิกอีกจ้ามื้อนี้ หลังจากที่ยายแอ๋วบ่ได้เลาะป่า บ่ได้เข้าป่า บ่ได้ล่าเห็ดมาโดนแล้ว เฮ็ดตั้งแต่คลิปลูกๆแมวลง แม่ยายแอ๋วหัวเถิกก็ย้านพ่อแม่พี่น้องเปิดเบื่อย้านลักหนีค่ะ อีกอย่างก็มื้อวานมื้อก่อนนี่ฝนตกหน่อยหนึ่ง ก็เลยเข้ามาจอบเบิ่งหาเทื่อหูหนูเพิ่นได้ใหญ่ได้เต่งตึงนะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็แห้งคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องเอ้ย ฝนหน่อยเดียวหนึ่ง เดี๋ยวสิย่างไปเอาหม่องหั้นเด้อค่ะ นี่จ้ะพี่น้อง ฝนก็บ่ได้ตกหลายนะจ้ะ ก็เลยบ่ได้เฮ็ดให้เพิ่นได้ใหญ่ได้ซุ่มซื่นปานใด มื้อนี้ยายแอ๋วมาป่าใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้มาตั้งโดนแล้วค่ะ แล้วเบิ่งดูพุ่นน่ะค่ะ หูช้าง เบิ่งยายแอ๋วสิเก็บเอา ป่าใหญ่ค่ะ เก็บเอาค่ะ ถ้าป่าใหญ่นี่ ป๊าด หูช้างค่ะพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ <laughs> มื้อนี้ก็แดดออกอยู่พี่น้อง แต่ว่าหนาวค่ะ ลมเย็น ลมกำลังเริ่มมาจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่แหละจ้ะสภาพป่าตอนนี้ มาจ้ะ ไปย่างต่อกันเลยจ้ะพี่น้องเอ้ย ออกกำลังกายไปนำ หาเห็ดไปนำเนาะจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง ก็มีพอได้เก็บอยู่ค่ะ เพิ่นก็แห้งแล้วเนาะค่ะเนาะ ยายแอ๋วก็ย้านพ่อแม่พี่น้องลักหนีหนีจากค่ะ สิเฮ็ดจั่งใดได้พี่น้องเอ้ย มันก็บ่แม่นยามเห็ดออกเนาะจ้ะ ถ่าแหน่เด้อ ถ่าแม่ยายแอ๋วแหน่เด้อจ้า แม่ยายแอ๋วก็มักสัตว์มักแมว เลี้ยงไว้หกตัวเจ็ดตัวอยู่หั่น ก็เลยเอามาลงไปจ้าพี่น้องเอ้ย หามีผู้ใด พี่น้องคนใดเพิ่นมักแมวเพิ่นก็สิได้เบิ่งนะคะ ก็เลยลงปนกันไป จะว่ากันเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งนั่นจ้าพี่น้องเอ้ย หูช้าง มาอยู่สูงแท้น้อ อยู่สูงเกินเอื้อมแท้น้อค่ะ สิต่อยเอาบ่น้อนี่น้อนี่ ดอกใหญ่ๆงามๆทั้งนั้นเลยพี่น้องเด้อ เบิ่งแหน่ค่ะนี่ อย่างสูงเลยค่ะนี่ โอ้ย ย้านแต่ข่อยเก็บเนาะ หนีไปเกิดอยู่สูงคัก เห็ดก็ได้ พุ้นน่ะค่ะ สูงอีหลีเด้อพี่น้อง เบิ่งแหน่จ้าพี่น้อง เพิ่นดอกใหญ่ดอกงาม ข่อยสิต่อยเอากันนะ งามแหมพี่น้อง อดบ่ได้แล้ว นี่จ้าพี่น้อง ยายแอ๋วก็ต่อยเอาเพิ่นได้แล้ว เพิ่นอยู่สูงหลาย เพิ่นก็ถืกลมพัดคัก เพิ่นก็แห้งเนาะค่ะ แนวมันแล้งนำล่ะจ้าพี่น้องเอ้ย ต่อๆค่ะ ย่างต่อบัดนี้ อันนี้งามแท้ละพี่น้อง แล้วเบิ่ง เอา <laughs> กาบไม้ก็อยากเมียบ้านนำข่อย โอ้ย จะแม่นพากันอยู่สูงเนาะค่ะ คุณเห็ด สูงแท้เนาะ ยื้อถึงบ่เนาะข่อย หักไม้ก่อน โอ้ย สีเย็งๆ เอา ได้แล้ว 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 นี่จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง โอ้ย อันนี้ก็แม่นตัวนี่ โอ้ย แม่ใหญ่แอ๋วเอ้ย พี่น้อง ข่อยสิได้สอยเอาค่ะ ต่อยเอาค่ะ สูงโพด ยื้อบ่ถึง พี่น้องเรียบร้อยแล้วจ้ะ โอ้ยเหยาะไอ้แงะ อย่าว่าเด้อ ไปแช่น้ำนี่เต่งตึงขึ้นมา นี่ดอกใหญ่อยู่เด้อนี่ค่ะ อันนี้ เบิ่งอันนี้พี่น้อง เพิ่นจะว่าเปื่อยเบิดแล้วจ้ะ อันนี้เอาได้อยู่ มาแล้วจ้า พี่น้องเอ๋ย พี่น้องจ๋า นี่แหละจ้าพี่น้อง จุดประสงค์ของแม่ยายแอ๋วหัวเถิกที่มาป่าใหญ่มื้อนี้ก็ได้ค่ะ มาหาเห็ดจอกแดงนี่แหละพี่น้อง นี่ เพิ่นกำลังขึ้นค่ะ กำลังเกิด บ่ทันได้หลายดอกนี่ นี่น้อย ตะเปาะตะแปะ เดี๋ยวสิย่างหาต่อก่อนค่ะ พอดีเมื่อคืนนี้ อันหมู่ยายแอ๋วบอกว่า เห็ดอันนี้เกิดแล้วว่าซั่น อันเพิ่นถามยายแอ๋วนะคะ ว่าเห็ดอันนี้น่ะกินได้บ่ว่าซั่น หมู่ฝรั่ง หมู่คนบ้านนี่ล่ะ หลานเพิ่นไปพ้ออยู่อีกเมืองหนึ่ง ยายแอ๋วก็เลยว่ากินได้ซั่นดอกว่า ยายแอ๋วก็เลยว่าเดี๋ยวมื้ออื่นสิไปหาเบิ่งซั่นละเบิ่ง สิมีอีกบ่น้อนี่เนาะ เริ่มเกิดเริ่มออกแล้ว แต่ว่าน้อยโพดพี่น้องนี่ พ้ออีกดอกหนึ่งแล้วจ้ะพี่น้องนี่ เห็ดอันนี้เนี่ยพี่น้อง เพิ่น ที่จริงนี่เฮากินเพิ่นดิบๆ ได้เด้อพี่น้องเนี่ย เอาไปใส่สลัดจ้ะ ยายแอ๋วศึกษามาเรียบร้อยแล้ว เพิ่นสิบ่ค่อยสิมีรสชาติปานใดดอกพี่น้อง เพิ่นสิออกมันๆ เด้อจ้ะ นี่งามๆ เนาะจ้ะเนาะ แดงงามดีจ้ะพี่น้องจ้ะ พี่น้องเบิ่งแนวแม่ยายแอ๋วหัวเถิกได้จากป่านี่ ป่าใหญ่ ก็บ่ได้ย่างไกลดอกพี่น้อง ย่างเลาะๆ แหละๆ อยู่หน่อยๆ หาเบิ่งเห็ดจอกแดงก็ได้แค่สองดอก เพิ่นกำลังเกิด เพิ่นบ่ทันได้ขึ้นมาหลายจ้ะ บัดทีนี้ยายแอ๋วสิย้ายป่าเด้อค่ะพี่น้อง ไหนๆ ยายแอ๋วก็ได้มาแล้ว สิไปหาเบิ่งเห็ดจอกแดงป่าอื่นอีกค่ะพี่น้อง หม่องที่ยายแอ๋วเคยพ้อปีกายนี่นะ อันก็สิได้เก็บเพิ่นสองดอกนี่ค่ะ ก็ย้อนว่าหาเทื่อได้ตื่มกันอีกแล้วจ้าพี่น้อง ไปกันเลยจ้าพี่น้อง ยายแอ๋วสิพาย้ายป่าเด้อจ้า พี่น้อง ยายแอ๋วมาอีกป่าหนึ่งก็มาพ้ออีกแล้วค่ะนี่ เพิ่นกำลังพากันเกิด พี่น้องเบิ่งอันนี้นำข่อยจ้า เพิ่นเกิดคือกันกับเห็ดหูหนูนี่ล่ะพี่น้อง เพิ่นเกิดอยู่นำกิ่งไม้ง่าไม้เด้อค่ะ ลางคนเพิ่นก็สิเอิ้นว่าเห็ดหูหนูแดง แต่ว่ายายแอ๋วหัวเถิกนี่เอิ้นแปลเพิ่นเป็นภาษาลาวภาษาไทยเฮานี่ จากภาษาอังกฤษค่ะพี่น้องจ๋า ภาษาอังกฤษเพิ่นสิเอิ้นว่า Scarlet Elf Cup เนาะค่ะ นี่ค่ะ Scarlet นะมันแปลว่าสีแดงตามที่ยายแอ๋วศึกษามาเนาะค่ะบัดนี้cup นั่นก็แปลว่าถ้วยว่าแก้วว่าหยังไปซี้ล่ะค่ะนี่ ก็คือยายแอ๋วก็เลยเอิ้นเพิ่นเป็นภาษาบ้านเฮาว่าเห็ดจอกค่ะพี่น้องเห็ดจอกแดงค่ะ บ่ฮู้ว่าสิพ้ออีกบ่น้อนี่แล้วเบิ่งอันนี้ก็น้อยๆอยู่จ้านี่อันนี้เบี้ยน้อยเพิ่นบ่ทันได้ใหญ่จ้าพี่น้องย่างหาต้อยก่อนเด้อค่ะนี่ก็ดอกหนึ่งจ้าพี่น้องเพิ่นน้อยอยู่ ข่อยมาเร็วโพด <laughs> อดบ่ได้เนาะค่ะ นั่นก็แม่นจ้าพี่น้องเอ้ยเพิ่นยังน้อยอันนี้ก็แม่นเด้นี่เสียละ นั่นจ้าพี่น้องเพิ่นยังน้อยอยู่จ้า โอ้ยมาเร็วโพดแม่ยายแอ๋วนี่ก็ได้ เด้อพี่น้อง คันสิว่ามาเร็วโพดก็มาพ้อดอกใหญ่ก็มีจ้านี่ ก็เก็บซั่นตั่ว บ่จ่งดอกดอกส่ำนี้ข้อยเอาอยู่เนี่ยข้อยบ่จ่งดอกพี่น้องเนี่ย แต่ว่าถ้าน้อยหลายนั้นจั่งค่อยบ่เอาค่ะ จ้าพี่น้อง ดอกใหญ่อยู่จ้า แล้วเบิ่งอันสองดอกนั่น เป็นซี้ล่ะค่ะแม่ยายแอ๋วก็ได้มักหลายเห็ดนี่ คนล่าเห็ด คนล่าเห็ดล่าแมวละแม่ยายแอ๋วค่ะ ดอกน้อยๆจั่งซั้นก็มีพู้นน่ะ อยู่ทางนั้นน่ะจ้ะเห็นหลายอยู่ อีกจัก4-5มื้อข่อยจั่งค่อยสิมาจอบอีกพี่น้องเอ้ย ซุ้มดอกน้อยนะ เพิ่นก็สิใหญ่ให้ข่อยได้เก็บอยู่ดอกติ4มื้อ5มื้อ อันนี้ข่อยบ่เก็บดอกข่อยสิปล่อยไว้กันนะถ้าเบิ่งบัดเพิ่นงามค่ะ บัดเพิ่นใหญ่นะ พี่น้องแล้วเบิ่งหูหนูอยู่สูงๆพู้น งามเพิ่นงามบ่ถ้าเบิ่งแม่ยายแอ๋วสิต้อยเอาอีกค่ะ พี่น้องแล้วเบิ่งข่อยต้อยเอาได้ส่ำนี้ล่ะจ้า เหี่ยลงมาแล้วบัดนี้ข่อยเหลียวบ่ทันแหมเหลียวนำบ่ทันหาบ่พ้อก็หลายอยู่ บ่พี่น้องพี่น้องแล้วเบิ่งนำแม่ยายแอ๋วหัวเถิกเด้อจ้าพุ่นน่ะ อย่างงามเลยค่ะ คุณเห็ดจอกแดงอะค่ะพี่น้องเอ้ย น้อยๆก็หลายพี่น้องเพิ่นบ่ทันได้ใหญ่ อีกจัก4-5มื้อข่อยจั่งค่อยสิกลับมายามเพิ่นอีกพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิใหญ่ไวบ่หือข่อยก็บ่รู้คือกันเด้อนี่ แต่ว่าก็4-5มื้อหรืออาทิตย์หนึ่งก็ว่าไปเนาะพี่น้องเนาะจั่งมายามอีก ป๊าดพี่น้องเอ้ยข่อยเหลียวเห็นขอนหนึ่งเต็มอยู่ ปัดๆๆๆพาไปเบิ่งเด้อจ้าแต่ว่าเพิ่นน้อยอยู่เอ้าอันนั้นก็น้อยอยู่จ้า ระเบิ่งแหน่ค่ะพี่น้องเอ้ยระเบิ่งระเบิ่ง คันแม่นเพิ่นได้ใหญ่นี่คือสิงามแท้เต็มขอนเลยค่ะ ว้ายขอนนั้นก็มี เก็บเก็บค่ะพี่น้องเอ้ย คนมักเก็บเห็ดคือแม่ยายแอ๋วเก็บเบิดล่ะ พุ่นนะพี่น้องเอ้ยน้อยอยู่น้อยอยู่ค่ะ อันนี้ แต่ว่าก็เอาเป็นห่าลางอัน โอ๊ยนั่งยิงยอเก็บบ่ค่อยถนัดปานใด พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะจ้าพุ่นน่ะเต็มป่านี่อยู่เด้อเห็ดอันนี้ งามหลายงามหลายพุ่นน่ะอีกอะ ถึงเพิ่นสิกินดิบได้ข้อยก็บ่กินเพิ่นดิบดอกพี่น้อง ข้อยเอาเพิ่นไปเฮ็ดสุกเพราะว่าข้อยบ่คักค่ะ ล้างยากยากเด้อพี่น้องนี่เฮ็ดอันนี้ เอ้า บ่อยากเมียบ้านนำข้อยติ พวกเพิ่นอีกอันหนึ่ง ลืมเบิ่งกล้อง โอ๊ย พี่น้องเอ้ยนี่เด้อจ้า แนวยายแอ๋วหัวเถิกได้ยายแอ๋วหัวเถิกหมานมื้อนี้ก็ได้จ้านี่ล่ะค่ะ ก็เป็นที่น่าพอใจก็ได้หลายเติบอยู่ ยายแอ๋วก็ตั้งใจว่าสิมาหาเห็ดจอกแดงนี่ล่ะจ้าพี่น้องเห็ดจอกแดงหรือว่าเห็ดหูหนูแดงเห็ดแก้วน้ำจอกน้ำก็ว่าไปแต่ว่ายายแอ๋วก็เอิ้นจอกแดงนี่ล่ะค่ะพี่น้องเอ้ย ก็หูหนูก็แห้งๆหมาดๆก็ปนกันไปคือว่าล่ะเนาะพี่น้องเนาะมันเบิดยามเห็ดแล้วค่ะ อัน หมายถึงว่าก็ ว่าหมดก็บ่หมดก็มีเห็ดอันอื่นเกิดขึ้นมาเรื่อยๆก็เฮาก็บ่ฮู้ว่าสิมีเห็ดใดแหน่ก็แล้วแต่สิฟุกสิพ้อบัดทีนี้ยายแอ๋วก็สิได้มาขอลาพ่อแม่พี่น้องไปเท่านี้ซะก่อนเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆเด้อที่พากันมาเป็นกำลังใจให้แม่แอ๋วหัวเถิกๆช่องน้อยๆตลอดมา ขอให้พากันอยู่ดีมีสุขสุขภาพดีแข็งแรงโชคดีตลอดปีตลอดไปสุผู้สุคนจ้าพี่น้อง จังพ้อกับยายแอ๋วได้อีกคลิปใหม่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ